วิถีใบไม้ไหว คือใจที่ไหวคิดไปเองตามมายาสมมุติ ผ่านรูปผ่านนาม ที่ถูกให้รู้จดจำได้แล้ว และที่ฉันกำลังเขียนหรืออ่านให้ฟังอยู่นี้ ก็เกิดจากจิตปรุงแต่ง ด้วยถ้อยคำมายา เมื่อมีเหตุเกิดขึ้น เหตุ เพื่อต้องการสื่อสารต่อกันให้เข้าใจในเรื่องสมมุติเดียวกันนี่แหละ เอาประโยชน์ในความเข้าใจเพื่อการละวางเป็นที่ตั้งณในที่นี้ วันนี้ก็รู้เห็นจิตใจฉันไป วิชาที่ฝึกตามแผนที่เดินทาง มีแต่ให้ละวาง ไม่มีชี้นำให้เกิดกิเลส หรือหลงยึดในสรรพสิ่งใดๆเลย นี่คือปัญญาที่ฉันฝึกได้ และครูบาอาจารย์ที่ฉันรู้จักทั้งหลายก็มีผลลัพธ์ออกมาคล้ายๆกัน เมื่อเอามาเทียบเคียงกันกับหลายๆองค์ที่ท่านได้แสดงมายาธรรม ผ่านสมมุติบอกทางเอาไว้แล้ว โดยเจตนาแห่งการแจ้งในธรรม ย่อมอยู่เหนือโลกมายา ไม่ต้องพูดจา มันก็รู้ด้วยตัวของเราเองอย่างเงียบกริบ แต่เหตุแห่งการสืบทอด ฉันจึงต้องหยิบยืมมายาภาษาสมมุติ มาใช้สื่อสาร เพื่อให้ผู้อ่านผู้ฟัง ได้เกิดความเข้าใจต่อเหตุแห่งการสมมุติ ในแก่นหลักธรรมละวาง อย่างถอนรากถอนโคน วันนี้ ก็ให้ปัญญาละวางกันอย่างเคย รู้แต่ไม่เคยรู้อะไรจริง เห็นแต่ไม่เคยเห็นอะไรจริง เมื่อเข้าใจโลกมายาที่ถูกสมมุติขึ้นอย่างสิ้นสงสัย เหตุของการใช้สมมุติในที่นี้ จึงใช้เพื่อการถอดถอนสมมุติด้วยกันนี่แหละ ธรรมจริงๆมันไม่เคยมีในตำรา มีแต่ธรรมมายา เอาไว้ชี้บอกทาง เมื่อเข้าใจความจริงแท้ ที่ไปพ้นจากสิ่งสมมุติทั้งหลายจนถ่องแท้ จนสิ้นสงสัย ย่อมหมายถึงได้ละวางความยึดถือในมายาสมมุติ ทั้งหมดออกไปได้ ตามที่เราเข้าใจจริงๆเข้าใจแล้ว ก็อยู่อย่างปกติธรรมดา ไปตามการดำเนินชีวิตนี่แหละ นี่แหละประโยชน์ของตำราละ เขาเอาไว้ใช้ละวาง เขามีเอาไว้ใช้เพื่อบอกทาง เพื่อกันหลง ไม่ได้มีจุดมุ่งหมาย ให้คนอ่านหลงยึดในตำรา ชื่อมันก็บอกตัวเองอยู่แล้วนะ ว่าละวาง เหตุถ้าเรายังคิด ยังยึดถืออยู่แบบจริงจัง ถึงการที่มีอะไร เป็นอะไรสักอย่าง ตามที่ตำรากล่าวไว้ อย่างเหนียวแน่น ไม่ยอมปล่อยวางตัวรู้ จากมายาออกไปเสีย แน่นอน จิตใจย่อมยังเวียนวน อยู่ในตัวรู้จากตำรา มันพาเตลิดไปนอกจิตใจของตัวเราเองตลอด ถูกมายาบดบังความคิดอยู่ตลอด ด้วยเหตุนี้ ถึงให้รู้มากมายเพียงใด ย่อมไม่สามารถจะรู้เห็น ตัวธรรมชาติเดิมแท้ของจิตใจในตัวของเราเองได้ แล้วไอ้ที่ว่ามันไปพ้นสมมุติน่ะนะ มันจะเกิดความเข้าใจ สัมผัสจริงๆกันได้อย่างไร ว่าพ้นสมมุติไปได้แล้ว เมื่อไม่หยุด เอามายามาคิด มาหลงเชื่อ ที่เรียกว่า แบกตำราพายเรือข้ามคลอง ถึงฝั่งแล้ว ก็แบกขึ้นฝั่งต่อไปอีก ไม่ยอมปล่อย ไม่ยอมวาง ก็เคยเห็นนะ บางคนก็แบกตำรา มาสื่อสารพูดคุยกับฉัน บอกว่าปฏิบัติธรรมแล้ว จะได้เป็นอย่างโน้นอย่างนี้ ฉันก็บอกไปว่า มันยังไม่ตรงทาง เขาก็เถียงอีก บอกว่าในตำรามีกล่าวเอาไว้เลย ในเล่มนั้นเล่มนี้ เห็นทรง เห็นอาการ ฉันก็รู้แล้ว ว่ายังหลงอยู่ทั้งเพ แต่ก็แนะนำอะไรไม่ได้มาก เพราะน้ำกำลังเชี่ยว คนกำลังหลง ย่อมมองไม่เห็น จิตใจของตัวเอง บอกทางยังไง ให้เขาแก้ไขยังไง เขาก็ไม่ฟังหรอก จะทะยานไปตามกิเลส ที่ตัวเขายึดอยู่ท่าเดียว นี่ฉันก็เอาประสบการณ์มาเล่าให้ฟังเฉยๆ ไม่เกี่ยวกับตัวธรรม หรือตัวธรรมชาติเดิมแท้เลยนะ ถ้าเข้าใจได้ ก็จะรู้ จะแลเห็นเป็นปกติธรรมดาธรรมดานี่แหละ เมื่อตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เข้าใจในตน หยุดปรุงทุกอย่างวางลงเสียให้สนิทอย่างสิ้นเชิง นั่นแหละความเข้าใจ ในความเป็นหนึ่งของธรรมชาติเดิมแท้ ที่สมมุติขึ้นให้รู้ มันแสดงตัวอยู่ของมันอย่างเงียบกริบ โดยไม่ต้องอาศัยสมาธิขั้นไหนๆ หรือการสื่อสารรูปแบบใดๆ ที่ต้องปรุงผ่านมายาเลย ก็สามารถรู้เห็นมันได้ ขำๆไปแบบไม่โง่ ไม่ฉลาด ไม่เลว ไม่ดี